สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่บ้านเดือพี่น้องบ้านเดือ อยู่กับไอ้สาธิตกับน้องเค้กเด้อพี่น้องเด้อมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับน้องเค้ก
สวัสดีค่ะ น้องเค้ก
มาสาธิต
ครับ
อ่ามื้อนี้
สาธิตกับน้องเค้ก
สาธิตกับน้องเค้กมื้อนี้มาเปิดงัวราคางัวพี่น้องไปไปไปเบิ่งงัวไป
เอาคมแรกคมขามาค่ะเนาะ
โคมแรกเด้อพี่น้องเด้องัวน้องเค้ก โคมนี่ความสูงของงัวร้อยสามสิบสาม
ค่ะ แม่มันสูงร้อยสามสิบสาม
เป็นลูกจักตัวลูกที่อะไรแล้ว
ลูกแรกค่ะ
เป็นลูกแรกพี่น้องเป็นงัวงัวลาดงัวพื้นเมืองเนาะ
ค่ะ
งัวพื้นเมืองพี่น้องเป็นลูกเป็นงัวโคม ลูกตัวผู้หรือตัวเมียล่ะนี่
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียตัวเมียพี่น้อง ท้องว่างพี่น้องเป็นงัวลูกแรก
ค่ะ
สูงร้อยสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวน้องเค้ก งัวโคมพี่น้อง อันเฮาเฮาเปิดไว้หลายมันเลยบ่ราคามัน
เปิดไว้สี่สิบค่ะคมนี้
สี่สิบยังต่อรองเลยเนาะ
ค่ะ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบพี่น้อง <laughs> สี่สิบเด้อพี่น้องเด้อยังต่อรองได้เพิ่นว่ามามาอีกพี่น้องมาพี่มาสาธิตมาพี่ มาใกล้ๆงัวพี่มายืมงัวพี่ เอาเอาข้ออันนี้เป็นงัวงัวงัว เพิ่นงัวลาดบ่งัวลาดขี้ซี่บ่แม่นบ่ฮึ
เมื่อไรแล้ว
แม่นงัวลาดขี้ซี่บ่
ครับ
นี่นี่นี่ส้นเป็นงัวลาดพี่น้องงัวลาดแม่กับลูก
แม่ครับ
แม่กับลูก เป็นลูกลูกลูกสองบ่
ลู
ลูก
ก
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับ
โอ้ลูกแรกตัวนี้ลูกแรกเนาะ
ครับลูก
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองอยู่ใน
สองในท้อง
อยู่ในท้อง
ลูกในท้องน่ะจักเดือนแล้ว
ได้ห้าเดือนแล้วครับ
หาเดือนแล้ว
ครับ
สี่เดือนหาเดือน สาธิตจะมั่วได้สาธิตน้องเช็คว่าสี่เดือนสาธิตว่าหาเดือนจะเกินไปมันโมแมน
สี่
สี่เดือนสี่เดือนพี่น้อง เป็นงัวเป็นงัวลาดพี่น้องงัวลาด พื้นงัวลาดแท้ๆเลยพี่น้องนี่อันนี้หอมๆนี่เนื้อมันขี่ขี่เพี้ยหอมๆพี่น้อง เอาตัวนี้ก็มัก <laughs> ส้นหลังนี่เดี๋ยวนี้
ตัวนี้ส้นเด้อตัวนี้
มันมักส้นเลยตัวนี้เด้อพี่น้อง
มันหนัก
ผู้ใดมีเงินหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวอันนี้ง่ายได้งัวอันนี้กินบ่เลือกพี่น้อง
แม่นะครับเลี้ยงยังไง
ได้ลูกปีละสองโตพี่น้องหัวปีท้ายปีอันนี้ก็ใกล้สิออกอีกแล้วนี่ ลูกนึงเขาได้หัวปีพี่น้องนี่ ในท้องก็ได้สี่ห้าเดือนแล้วใกล้สิออกอีกแล้วนี่ มันเป็นงัวลาดพี่น้องงัวลาด งัวน้องเค้กอยู่บ้านเดือเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเดือจี
มีงัวสองโคมพี่น้องมื้อนี้ไอ้สาธิตมา เยี่ยมน้องเค้กมาเบิ่งน้องเค้กเปิดราคาพร้อมพี่น้องว่าเปิดงัวซอยน้องเค้กนำ เฮาเปิดไว้หลายมาได้ราคาบาทนี่
เปิดไว้สามสิบหกค่ะโคมนี่
สามสิบหกต้องต่อรองเลยเนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็โทรมาต่อรองพี่น้องงัวลาด งัวลาดคู่มือห้อมเสบิดเลยดิ
เหลือแม่แล้วครับ
บ้านนี้เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบ้านนี่
เบอร์โทรน้องเค้กด้วยค่ะศูนย์เก้าห้าค่ะแปดเจ็ดแปดห้าเก้าแปดหนึ่งค่ะ
อ่า อ่า อันนี้บ่มีเบอร์โทรบ่นี่ฮะบ่ได้
บ่บ่
บ่ได้บอกเบอร์โทรเพิ่นบ่ เด้อพี่น้องเด้อโทรมาติดต่อเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองกับน้องเค้กบ้านเดือพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้สามที่เท่ากันเหรอ
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกก็ยังต่อรองได้พี่น้องมาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงง่ายๆตัวนี้ เลี้ยงง่ายๆนึง
ช่วงนี้บ่ บ่มีกล้วยมาบ่
บ่ทันมี
ควายยังบ่ได้บ่
บ่ทันได้ค่ะ
บ่มีควายพี่น้องเอางัวไปซะก่อนเนาะสาธิตเนาะ มาเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อมีงัวอยู่สองโคมพี่น้องช่วงนี้ งัวก็หายากยากเพิ่นว่า ก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันยังบ่ได้หลาย เดี๋ยวคันได้หลายจังสิมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาพี่น้องโทรมาเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้
แม่อันแม่คะมีตำหนิไหมคะ
มันมันเป็นหยังแม่เขา
มัน
ดังข้างนี้สี่ค่ะ
โอ้ดังมัน
โอ้
แล้วก็มีนมติ่ง
ดัง โอ้นมติงบ่เป็นหยังดอก
นมติ่งติ่งนึงค่ะ
โอ้นมติงนมติงให้เลี้ยงลูกดี ดังมันอันเข้ามันลึงซื่อมันบ่
ค่ะขาดข้างเดียวนึงค่ะข้างซ้าย
โอ้ข้างเดียวบ่เป็นหยังตำหนิเล็กน้อยพี่น้องบ่ถือว่าเป็นตำหนิดอก ก็จังมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ้านบ้านเดือน้ำน้องเค้ก คันบ่เอาแม่นี่ก็มาเอาแม่นี่พี่น้องนี่
เหรอ
แม่นี่มันอ้วนดีอยู่นี่เป็นงัวพื้นเมืองนี่กินบ่เลือกพี่น้องนี่ หญ้าสอบหนึงแม่กับลูกนี่อิ่มเบิดมื้อพี่น้อง
เบิดมือแล้ว
มันบ่
แม่ครับ
เลี้ยงบ่ยาก ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ